ครับตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนครับ
ที่ไหน
กลาง
ที่บานาฮิล
กลางป่า
บาNa Hills
โอ้โหตอนนี้เราอยู่บนกระเช้า
ดานังดานังเนาะ
ความสูง สองพัน เมตร
สองพันเมตร
สองพัน เมตร
สองพันเมตร
น้ำตกสวยมาก
มันจะพัดไหลดีนะ ไหลตุลาตุลาตุลาลงมา
มันจะเย็นดากดี
ปลาหำเหลี่ยมมันก็
มันแห้งโหดไหม เหมือนอยู่เขาใหญ่น้ำตกโคตรน่ากลัว
อะไรเหรอตลาดตลาด
เออ
ภาษาเวียดนามเลย
เนาะ
ตลาดตลาด
น้ำตกเหวนรก
วันนี้จะมาเสนอภาษาเวียดนามวันละคำนะครับ ตัวลาดตัวลาด แปลว่าไหลอย่างรุนแรง
ลุยแปลว่าถอย
โอเค โอเค
แล้วไหนกระจกก็จอดด้วย
โอเค โอเค
โอ้ มันขึ้นไปแล้ว
เอา
มันหนาที่ขมันเนาะ
เรื่อง
ไอ้หมอที่ขมันก็ดี
มันจะสั่น
โอ้
โอ้โหสวย โอ้โหสี่สิบห้าองศา เอ้ยกดเสียวไอ้พวกนี้
เอ้ยอะ
ปาดรถไฟหัวกับรถไฟหัวเรา
เป็นระยะเสียวเลยระยะนี้นะ
เดี๋ยวมองลงไป
เบิ้งก้อแล้วผลไปก้อประตูเอา
ที่เกาะอย่างมันก็เกาะประตู
มันอยู่บ้านลงไว้นั่นละ
เขาจะไม่จอดตรงคุณอ่ะน้องปัดเลย
อุ้ย
บอฟังคุณได้
อุ้ยน้ำสวยค่ะ
ใสมากเลย
น้ำใสมากเลยน้ำตก
เขียว
โอ้ยมันจะโตนอาบแต่ป๊อก
โอ้แน่คุณนะ
แต่ก่อนมันมีตึกเดียวป๊อกตึกนั้นเพิ่งสร้าง
อุ้ยสะพานขาว
ฝั่งเออฝั่งทางนั้นเพิ่งสร้าง
อู้มึงได้ไหมมันตัวนี้แค่
เนาะ
นี่
เหมือนเขาใหญ่อะ เหมือนน้ำตกเขาใหญ่แต่น้ำตกที่ตกสูงที่สุดที่อยู่ลาวนะ
โอ้มี
อยู่อย่างก็พัดเพ่งบ่ พัดเพ่งมันบ่บิ๊ก น้ำตกพัดเพ่งนะที่ที่สูง
สีมรกตเลยนะ อุ้ยวันนี้แม่มันสัตว์ตรงนี้แม่
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ขาวตรงนี้
โอ้โหว้าย เอ็มโอ้โห
นี่มาดูสามมรกต
สัตว์ตรงนี้แม่
เขียวหลุ่มเลย
ไปโดด
นี่สามมรกตโคตรเขียวเลยเห็นไหม
นี่เหรอจังหวะเขาโคตรน่ากลัวเลย
จังหวะเขาเลยนะ
ไปดูที่หลวงพระบางน้ำอย่างนี้
ตักขึ้นมาสดจังหวะเนี่ยคือเสียบข้างล่าง
มันไม่ตกมาเป็นน้ำเหมือนบ้านเราเลยมันตกมาน้ำสีนี้เลย
นี่สะพาน
โอ้หูอื้อ
เดี๋ยวถ่ายรูปคุณไหม นี่เดี๋ยวยังมาเดี๋ยวนี้ยัง
โอ้แล้วเด้อ
เออเราไปเที่ยวน้ำตกค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้
กลับไปหาโตแล้วไอ้รอดแล้ว ไอ้รอดแล้ววันนี้เมียจ้า ไอ้เลยกลับไปหาโตอยู่ดอกเมียเอ้ยวันนี้ ไอ้รอดแล้ว ใกล้รอดแล้วไอ้ใกล้สิรอด
เป็นไงอ้อโอ้ยรอดแล้วรอดแล้วลูก
ใจสิหลุดสิครับ
<laughs>
ทันใจก็ว่ายิ้ม
โอ้ยอันฉันรักเธอดานังด้วย
นี่แหละมันเดี๋ยวจังหวะมันดึงเขาแล้วโหดแห้งเลย
ว้ายเหี้ยหนึ่งสองสาม
บอบอซ้ำมันกระชากออก
ว้ายหนึ่งสอง
อยู่ตรงนี้
เขายังว่าเป็นตะยานตอนกระชากออกตรงนี้นะแห้งกว่า
โอเค
ลบขาเด้อ
อืม